ไงสาคูเจอป้าใจดี วันนี้สาคูเจอป้าใจดีมาก เราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะทุกคน
เอาวัน พาไปกินลูกชิ้นด้วย
เดินเข้าไปนั่งในตักป้าแล้วขอขนมป้าเฉยเลย
เอาแล้ว
อย่าพาเขาป้าเด้อหนูน้ำปักอีก ลดลดละ
หมาตัวนี้มัน ไปไป
ทุกคนแอนแลนพอทันหมา หมูไม่กระแลน
ตายด้วย หมูต้องสมุน
กระตุกให้มันออกเออน่ะไปละไปละไปละ
โอ้ยมึงอย่าพา ตาม วิ่งวิ่งวิ่ง ไอ้หมาขี้ดื้อ
ไอโมโมโหแล้วดูหน้าไอโม ดูหน้าไอโมนะทุกคน
หมาขี้ดื้อ
แล้วดูหน้าหมา
ไอ้หมาขี้ดื้อวิ่งแล้ว
ดูหน้าไอโมทุกคน
กลับมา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 
รถนะรถ
ไม่ใช่บ้านหลังนี้ ทำไมไม่รู้ทางนี้ เขาไม่รู้เขาเกิดโรคมาหรอ
หัว พาหมามาดิ
กระโจนเลยกระโจน สาคูปะ
เอาคู่มาเร็ว
ไปแล้วไป เอาสาคูไปกินขนมกัน กินหนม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  กินหนมกินหนม โอ้ยหมาก็วิ่งหันจังเลย สาม อ่า สงสารกูว่าเจอสาคูคนจะตาย โอ้ย เมื่อยขา ตากล้อง ตากล้องอยู่อย่างไกล มาแล้ว
มากับเมียคนกับ
อันนี้เจ้าของคลิปครับ อันนี้เจ้าของหมา ไม่จะเข้าไปเลยนะ อย่าวิ่งลูก
เดินเนาะเดินเนาะ
กินนมกัน
เดินเดิน
วิ่งเพื่อนนะวิ่งเพื่อนนะวิ่งเพื่อนนะ
นี่ทุกคนเย็นนี้เขาก็มาอีกตามปกติตามเคยพาน้องมาออกกำลังกาย แต่มื่อนี้น้องโชคดีเจอป้าใจดี ป้าเพิ่นใจดีมากเพิ่นชอบหมา เพิ่นก็แนะนำดีมากนะจ๊ะ นี่ก็ขอบคุณป้าที่เอ็นดูน้องสาคู นี่นะฮะทุกคน นี่ ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เอ็นดูน้องสาคู สาคู คู เหนื่อยไหม สาคูเหนื่อยไหมน้องจะเหนื่อยแล้วทุกคนแลนมาก็บอก
หมาขี้ดื้อ
หมู สาคูหมาขี้ดื้อหมูออกมา
ไอหมาขี้ดื้อ
สาคูหมาขี้ดื้อสาคูหมาขี้ดื้อ
มาสาคูมารับรางวัลแล้ว
นี่นะทุกคน
เอาไหม
มึงน้อง
เอารางวัลไหมสาคู เอาไหม
สาคูฝากเนื้อฝากตัวน้ำละจ้า
ตะกี้ก็พูด